จะมา test ตัว เอจเลสนะคะ
นี่ก็เริ่มยุบแล้วนะครับเนี่ย เป็นไงฮะ ส่งเสียงได้นะครับ
รู้สึกไหม เริ่มตึงๆนะคะ เริ่มแบบว่าเย็นๆตึงๆ
ยุบชัดไหมคะ
ชัดเจน
ชัดเจน
สินค้าจริง
ชัดเจนมาก
ชัดเจนมากยุบเลย
ชัดเจนมาก
ใช้เวลาไม่นานค่ะพี่
เนี่ยค่ะยังไม่ถึง2 นาทีเลย
ค่ะ
รู้สึกว่าแบบกระชับอะค่ะ
คือมันตึงๆมันเหมือนมันรัดมันเหมือนมันนั่นใช่ไหมคะ
ค่ะเหมือนกับมันรัดรอบๆตา
เราทานเสร็จเราแต่งได้นะ